สวัสดีครับนักเรียน วันนี้มาพบกับคุณ Kru prasert นะครับ ในวิชาสังคมศึกษา ในเรื่องของหน้าที่เบื้องต้นของธนาคารนะครับ บทบาทและหน้าที่ของธนาคารนะครับ ธนาคารในประเทศไทย นะครับได้แบ่งออกเป็นสองประเภทนะครับ หนึ่งคือธนาคารกลางคือธนาคารแห่งประเทศไทย สองคือธนาคารพาณิชย์นะครับ สองธนาคารนี้จะแบ่งหน้าที่กันอย่างชัดเจนนะครับ
เรามาดูในเรื่องของธนาคาร กลางนะครับ ความหมายของธนาคารกลางนะครับ คือธนาคาร แห่งประเทศไทย ธนาคารกลางคือธนาคารแห่งประเทศไทย ตัวย่อก็คือธปทนะครับ ธนาคารกลางแห่งประเทศไทยเนี่ยในประเทศไทยของเรามีอยู่ หนึ่งแห่งนะครับ มีอยู่หนึ่งที่นะครับ เพราะฉะนั้น ธนาคารกลางเนี่ยเป็นธนาคาร ที่ตั้งขึ้นเพื่อดูแลเสถียรภาพทางการเงิน แล้วก็ระบบสถาบันการเงิน และระบบการชำระเงินนั่นเองนะครับ โดยคำนึงถึง การดำเนินนโยบาย การดำเนินนโยบายทางเศรษฐกิจของรัฐบาลด้วยนะครับ บทบาทหน้าที่ของธนาคารแห่งประเทศไทยนะครับหรือธนาคารกลางเนี่ยมีหน้าที่ดังนี้อะไรบ้างนะครับ ก็คือ หนึ่งก็คือมีหน้าที่ดูแลเสถียรภาพทางด้านการเงินนะครับ ต่อมานะครับธนาคารแห่งประเทศไทยนะครับ ก็คือจะมีหน้าที่ก็คือพิมพ์ธนบัตร เพื่อที่จะนำมาใช้ นะครับในประเทศนะครับ หน้าที่ประเภทที่สามก็คือนะกำหนดนโยบายทางด้านการเงิน นะครับ ประเภทที่สี่ก็คือธนาคารกลางเนี่ยจะเป็นธนาคารที่ เป็นหัวหน้าของสถาบันการเงินในประเทศไทยทั้งหมดนะครับ หมายถึงว่าจะควบคุม ดูแล ธนาคารต่างๆ ก็คือธนาคารพาณิชย์ เช่นดูแลธนาคารอะไรบ้าง ก็คือตัวอย่างธนาคารไทยพาณิชย์ ธนาคารออมสิน ธนาคารกรุงไทยนะครับ หรือว่าธนาคาร ที เอ็ม บี ธนาคารเหล่านี้เป็นธนาคารพาณิชย์ จะมีธนาคารใหญ่คือธนาคารแห่งประเทศไทยคอยควบคุมดูแลปริมาณการเงินอยู่นะครับ ถ้าหากว่าธนาคารประเภทนี้ต้องการเงินหรือว่าขาดทุนหรือว่ามีปัญหาในเรื่องการเงินธนาคาร พาณิชย์เหล่านี้สามารถที่จะไปกู้เงินจากธนาคารกลางนะครับ เพื่อแก้ไขปัญหาได้ นี่ก็คือธนาคารกลางที่มีหน้าที่ดูแลสถาบันการเงินของธนาคารต่างๆในประเทศไทยนะครับ
ต่อไปนะครับ หน้าที่ของธนาคารในข้อที่ห้าก็คือ การกำกับตรวจสอบสถาบันการเงินนะครับ ธนาคารแห่งประเทศไทยมุ่งเน้นรักษาเสถียรภาพของระบบสถาบันการเงิน โดยการกำกับตรวจสอบอย่างมีประสิทธิภาพโปร่งใสและสอดคล้องกับมาตรฐานสากล ซึ่งส่งเสริมให้สถาบันการเงินมีธรรมาภิบาลและบริหารความเสี่ยงอย่างเหมาะสมนะครับ วัตถุประสงค์ในการกำกับตรวจสอบสถาบันการเงินก็คือเสริมสร้างความมั่นคงของสถาบันการเงิน เพื่อให้มีระบบบริหารที่ระมัดระวังและมีระบบการบริหารความเสี่ยงที่ดีนะครับ โดยให้ความสำคัญการดำเนินนโยบายและยึดถือและมีเกณฑ์กำกับให้สอดคล้องกับมาตรฐานสากลนะครับ แล้วก็ดูแลเสถียรภาพของสถาบันการเงินและระบบเศรษฐกิจ เพื่อดูแลความสมดุลทางระบบเศรษฐกิจบางกรณี ผ่านเกณฑ์กำกับสถาบันการเงินนั่นเองนะครับ ต่อไปข้อที่หกนะครับ มีหน้าที่บริหารจัดการอัตราแลกเปลี่ยนเงินตราภายในประเทศ ระบบการแลกเปลี่ยนเงินตรารวมทั้งบริหารจัดการทรัพย์สินในทุนสำรองเงินตรานะครับ ตามกฎหมายว่าด้วยเงินตรานะครับ นี่ก็คือการบริหารจัดการสินทรัพย์ในทุนสำรองเงินตรานะครับ ตามตามกฎหมายว่าด้วยเงินตรานะครับ นี่ก็คือหน้าที่ของธนาคารกลางนะครับ ครับทั้งหมดนี้คือหน้าที่และบทบาทของธนาคารแห่งประเทศไทยนะครับนะสรุปก็คือธนาคารแห่งประเทศไทยเนี่ยมีหน้าที่ที่จะต้องดูแลและควบคุมปริมาณเงินของประเทศ แล้วก็เป็นนายของธนาคาร เป็นหัวหน้าของธนาคารพาณิชย์นะครับ ทั้งหมดในประเทศนะครับ นี่ก็คือหน้าที่และบทบาทของธนาคารกลางแห่งประเทศไทยนะครับ เดี๋ยวในเรื่องต่อไปนะครับ เรามาติดตามกันในเรื่องของธนาคารที่มีวัตถุประสงค์พิเศษ หรือว่าหน้าที่และบทบาทของธนาคารนะครับ เดี๋ยวพบกันใหม่นะครับในเรื่องของธนาคารอีกครั้งหนึ่งนะครับ อย่าลืมกดติดตามแล้วก็นะครับกดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจในการสอนการเรียนวิชาสังคมด้วยนะครับ สวัสดีครับ บ๊ายบาย